สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี หัวหน้าจรอยแคสซิ่งจากวันนี้เจพึ่งพามาอยู่ที่ อาณาจักรไร่กิ่งทองค่ะ เช้าเช้าของวันอาทิตย์ ที่หนาวเย็นมากเลยค่ะทุกคนค่ะ วันนี้คุณแมวน้ำคุณมาทำอะไรคะ ฮะ คุณแมว แมวนี้จะมาดึง slope จ้าทุกคนจ้าแมว เจ้าแมวยักษ์ฟันปีศาจฉายานี้ท่านได้มาจากเฮียตุงนะคะเฮียตุงเออยกเครดิตให้เฮียตุงเนาะทุกคนเนาะ ทักทายไปถึง เอฟ ซี ทางใกล้ทางไกลทุกๆคนทุกๆท่านทั่วทิศทั่วไทยทั่วโลกเลยนะเจ้าคะ นี่วันนี้จะพึ่งพามาชมการทำงานของเจ้าแมวยักษ์ฟันปีศาจ หลังจากที่เราห่างหายจากเจ้าฟันปีศาจมานานซะเหลือเกินด้วยความรักและคิดถึงของหัวหน้าจรอยและ แมวยักษ์ก็ได้มาบรรจบหากันแล้วค่ะทุกคน โอ้ยเนาะ ตื่นเต้นนะไม่ใช่อะไรหรอกเด้ออย่าว่าเจ๊พึ่งเวอร์วังอลังการอะไรนะจ๊ะ ตื่นเต้น เพราะว่างานเกี่ยวข้าวจบปิด ฤดูกาลไปอย่างเรียบร้อยและสวยงามค่ะ ก็ถือว่าผ่านพ้นไปเนาะสำหรับฤดูการเก็บเกี่ยว ภารกิจการขับรถเกี่ยวคูโบต้า ดี ซี เจ็ดสิบก็จบไปในปี หกสาม นี้เรียบร้อยแล้วนับจากวันนี้เป็นต้นไปทุกคนจะได้พบกับหัวหน้าจรอยและเจ้าแมวยักษ์นะจ๊ะ <laughs> ว่ายังตะกระเจ้าตื่นเต้น ขาก็ยังตื่นเต้นแม่นบ่ล่ะเออ ทุกคนตื่นเต้นเหมือนเจ๊พึ่งไหม เนาะ เราก็จะได้เห็นสายโหดสายฮาสายมันสายจวดทุกๆสายค่ะนี่ อายืดเส้นยืดสายหน่อยเนาะทุกคนเนาะเช้าๆแบบนี้เส้นเอ็นอาจจะยังไม่ยืดเส้นยืดสายอ้าว เฮ้ยเดี๋ยวเก็บงานตรงนี้เสร็จแล้ว เราก็จะได้ เอ่อไปทำอะไรต่ออันนี้ยังไม่รู้เนาะอุบอิบอุบอิบอุบอิบไว้ก่อนอุบอิบไว้ก่อนเนาะอุบอิบไว้ก่อนยังไม่บอกใครหรอก เราก็จะมาดูการทำงานของหัวหน้าจรอยจ้าวันนี้หัวหน้าจะมาดึง slope ข้างตรงเนี้ยที่เจ๊พึ่งเคยพา ไรสังกัดดังซึ่งมาเท เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยแหละทุกคนค่ะเนี่ยเต็มนี่เลยเนี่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 ยอย่างใหญ่ตัวอลังการงานสร้างเนี่ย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  นี่หัวหน้าก็จะดึงข้างๆนี่แหละค่ะทั้งหมดเลยคนอืม เป็นยังไงบ้างคะ เอฟ ซี ทางใต้ เอ่อ น้ำลดแล้วหรือยัง ดูแล ดูแลสุขภาพดูแลร่างกายดูแลคนรอบข้างให้ดีนะคะ เจ๊พึ่งและหัวหน้าจร๊ยและทีมงานเป็นห่วงค่ะ ขอให้ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัยนะทุกคนนะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเนาะทุกคนเนาะเข้มแข็งนะคะ ขอส่งพลังจากเจ๊พึ่งที่มีเนี่ย ไปให้ เอฟ ซี ของเจ๊พึ่งทุกคนเลยเนาะ ให้ทุกคน ปลอดภัยเนาะ เพราะว่า ก็ไม่ได้ไปเห็นกับตานะแต่เห็นผ่านทีวีก็รู้สึกว่ามัน มันก็เยอะแยะอลังการเหมือนเหมือนตอนที่เอ่อที่ว่าโคกระเหยน้ำท่วมอะทุกคนโอ้แต่ของอื่นน่ะเยอะเยอะกว่าเราอีกงี้น่ะ โอ้ วันนี้หัวหน้าท่านจะมาดึง slope ปลูกต้นไผ่ เออ วันนี้ก็ มากันสองคนนะคะทุกคนค่ะ เจ๊พึ่งและหัวหน้าจร๊ย <laughs> โอ้ยพี่น้องค่ะ เฮ็ดหาไปเนาะ คิดถึง วันนี้เอาความคิดถึงมาฝาก เอฟ ซี ทุกคนทุกคนทุกคน ใช่ไหม เอฟ ซี หลายท่านบอกว่าคิดถึงหัวหน้าจร๊ยคิดถึงสายโหด อ่าวันนี้ก็มาเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนแล้วนะจ๊ะ เนี่ย ชมกันยาวๆค่ะวันนี้เราจะชมกันยาวๆแบบทั้งวัน ไม่รู้จะมีถึง อี พี เท่าไหร่นะคะเพราะว่าวันนี้เจ๊พึ่งก็จะอยู่เกาะติดหัวหน้าจร๊ย แบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะ อยู่กับเจ้าแมวยักษ์ไปเรื่อยๆ ให้แต่ หัวหน้าท่านได้มาขับแมคโครเจ๊พึ่งก็จะเกาะติดเลยค่ะเกาะติดเลยเนาะ นี่ หัวหน้ายังไม่ได้พักเลยนะทุกคนนะเมื่อวานก็เกี่ยวข้าววันสุดท้าย วันนี้ก็ขึ้นแมคโครต่อ อืม เดี๋ยวให้เขาเอ่อ เก็บใกล้เสร็จก่อนเดี๋ยวเจ๊พึ่งจะ ไปถ่ายจากมุมกว้างๆให้ทุกคนดูการทำงานของหัวหน้าจร๊ยเนาะ ใช่ไหม ใครอยากเห็นอะไรแบบไหนเม้นมาเลยนะจ๊ะ เม้นมาใต้โพสต์ให้เจ๊พึ่งเลย เพราะว่านับจากวันนี้เป็นต้นไปเจ๊พึ่งจะตามใจ เอฟ ซี ของเจ๊พึ่งจ้า บอกมาเลยเด้อบอกมาเลย อยากเห็นแบบไหนลุคไหนของหัวหน้าจร๊ยบอกมาเลย ถ้าเจ๊พึ่ง เอ่อ ทำได้ เจ๊พึ่งก็จะให้หัวหน้าจร๊ย ทำให้ทุกคนได้เห็นเนาะอยากเห็นมุมไหนของหัวหน้าจร๊ยบอกได้นะจ๊ะ ให้แต่ เอฟ ซี ของเจ๊พึ่งมีความสุขให้หายคิดถึง เนาะให้ชมด้วยความบันเทิงให้มีความสุขกับการชมคลิปในช่องของหัวหน้าจร๊ยแคสซิ่งนะเจ๊พึ่งยินดียินดีทำให้เลยจริงๆ โอ้เมนเตนนะบางปน อารากืดดาวกับรับถ้ากืดดาวโมเดอร์ข้างในก็กืดดาวได้คนนี้หอย ผู้ใดบอกว่าคิดฮอดก็บอกมาเด้อเพราะว่าผู้ทางพี่ก็คิดฮอดคิดฮอด เอฟ ซี คือกัน เนาะเออมื้อนี้สิเอาจากภาษาละปัดห้าดิเว้าโลดละเนาะ อันใดที่เฮาถนัดเนาะเพราะว่า ลังเถื่อปัญญามเว้าเว้าไปมันก็ไป เรื่อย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 เลยเด้ เอฟ ซี จ้ะ โอ้ แต่วันนี้ตาต้าไม่ได้มานะคะทุกคนค่ะเพราะว่างานรถไถไม่น่าจะได้เข้าเพราะว่าหัวหน้าน่าจะเอ่อเอาแมคโครเกลี่ยเกลี่ยเอา อ่ะคอยดูก่อน แต่อื่นเออเอ่อตรงนี้แกก็มีรถไถนะแต่ตอนนี้เขาเอาไปเข้างานอยู่ นู่นรถไถของเขานู่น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 เห็นไหมเห็นไหมทุกคนนะเนี่ยนั่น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 พูดถึงรถไถ เขากำลังไอ้นั่นอยู่ รดน้ำต้นไม้ของเขาอยู่อืมเดี๋ยวเราค่อยให้เขามาดัน บรรยากาศทางบ้านของ เอฟ ซี เป็นยังไงบ้างคะหนาวไหม เย็นไหม ตอนนี้เย็นมากเลย หัวหน้ามาแล้วค่ะมาเร็วมาไวมาเร็วมาไวรองเท้าเจหลุดโอ้อ่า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  หัวหน้าดึง โอ้ โอ้โอ้ วันนี้เราจะชมคลิปหัวหน้ากับเจ้าแมวยักษ์ฟันปีศาจแบบยาวๆนะจ๊ะ อาจจะมีหลายคลิปหน่อยนะทุกคนจ๋าแต่ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เอ่อสื่อมาให้เราเรา ทางเราน่ะรับรู้ได้นะคะด้วยความไม่ว่าจะ เอฟ ซี จะบอกว่าคิดถึงเป็นห่วงนะดูแลสุขภาพอย่างนี้นะโอ้ยบอกเลยเจ๊พึ่งนี่ ปลื้มปริ่มมากเลยนะ เอฟ ซี โอ้ย ทุกคอยนี่คิดฮอดมุเจ้าคือกันเดดิฉันอยู่ได้ย้อนมี เอฟ ซี เด้อจะบอกให้เจ๊ฟรีทำให้เจ๊พึ่งมีพลัง จริงๆ เอฟ ซี น่ะทำให้เจ๊พึ่งมีพลังจริงๆเด้ออืม พลังที่แบบอยากจะเอ่อถ่ายให้ทุกคนดูเออ อยากจะ เอ่อ ทำตอบแทนน้ำใจที่ เอฟ ซี ให้มาใช่ไหมคะ เนาะอุ้ย นี่แหละนี่แหละนี่แหละ อือหือ ฝุ่นเต็มเต็ม เจ๊พึ่งก็จะถอย ถอยหน่อยนะจ๊ะเพราะว่าฝุ่นเข้าลูกตา <laughs> โอ้ยน้ำขึ้นเร็วมากเลยทุกคนจ๋าเนี่ยเนาะจากที่ตอนเราเห็นแห้งแล้งเนี่ยใต้เนี่ยตรงเนี้ยที่เราขุดกันเนี่ยรถเอ่อหกล้อวิ่งลงไปเอาดินอย่างนี้น่ะเนาะ มันเป็นความทรงจำที่ที่เราได้ทำ แล้วพอเราทำมันเห็นเป็นรูปเป็นร่างเนาะก็เหมือนกับว่าเราก็เอ่อประสบความสำเร็จ ในงานที่เราทำถึงจะอาจจะยัง ไม่ได้ว่าประสบความสำเร็จแบบใหญ่โตอลังการเนี้ยแต่ในในฐานะของ โอ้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 โอเอ จวด จวด โอ้โหนี่ถ้ามัวแต่หันหลังนี่ทุกคนพลาดนะจ๊ะพลาดช็อตเด็ดนี้แน่นอนเลยโอ้ดีที่จะเพิ่งไม่ได้หันหลัง แล้วเราก็จะเอาไปไว้ที่ไหนเนาะ อุ้ยอุ้ย โอ้โอ้โอ้เจ้าจะทำยังไงหรือเออเจ้าจะทำยังไงหรือเจ้าแมวยักษ์ เอา หนึ่ง สองอึบอ้าวยังไม่อึบค่ะอึบยังไม่ได้ อืม อืด อายา อายา ว้ายสวยงามหนึ่งสองสามตือ โอ้โห ทุกคนค่ะสมกับความคิดถึงไหม สมกับที่เราคิดถึงกันไหม นี่ล่ะค่ะ มีดีที่ตอนท้ายนะคะทุกคนค่ะโอ้ยเกือบพลาดช็อตเด็ดแล้วจ้ะเกือบพลาดช็อตเด็ดแล้ว หายคิดถึงไหมคะ <laughs> หายคิดถึงไหมคะเออถ้ายังไม่หาย เราต้องเอ่อติดตามไปเรื่อยๆเนาะ ให้มันแบบให้คุ้มกับที่คิดถึงเลยอะไรอย่างงี้น่ะโอ้ ให้คุ้มสะใจไปเลย ขั้นแขวเนาะพี่น้องจะขั้นแขวคือข่อยบ่ ที่ว่าตาเว้าสู่ฟังนี่ลังเทื่อกับขั้นแขวคือกันเด้ขั้นแขวหัวหน้าจโรย แต่จโรยภาษาเขมรเขาว่าแต่จโรย แปลไว้หยังอันนี้บ่ฮู้ดอกเด้อ ถ้าถ้าจรยนี่ถ้าภาษาเขมรถ้าจรยจรยมันคล้ายๆกับการหยดหยดนี้น่ะทุกคน เออเหมือน เขาเรียกว่าอะไรเหยาะ เหยาะเหยาะอะไรประมาณนี้อ่ะ อ่ะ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 จะทำอะไรทำอะไร ทำอะไรทำอะไรทำอะไรไอ้ยาเขาเอาสายใส่น้ำมันที่เราเคยดูดน้ำมันกันนะทุกคน โอ้โห เอาเล็บเกี่ยวออกเลยเนาะ เอาเอาไอ้ยา ประมาณนี้จ้า โอ้โหมาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับท่าน โอ้โห อ่ะมา ชมวิวนี้หน่อยสิ จะรู้สึกว่าเด็ดจะรู้สึกว่าจัดขนาดไหนฟีด ตึม <laughs> เจ๊พึ่งไม่เปียกนะคะเพราะเจ๊พึ่งก็คิดว่าอยู่ไกลพอสมควร <laughs> เฮ้ย ขักเนาะ ขั้นแขว มันคือสิ่งงดงิดมาโดนแหละเนาะ ยังกระทำตามใจได้เบิด นี่น่ะ โอ้ยขอบคุณเฮียเด้อค่ะที่ซื้อรถแมคโครคันนี้ให้ให้ได้สมใจก็หัวหน้า หัวหน้าเพิ่นก็มักอันใหญ่ๆบัดยามเพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นสิได้ปุ้งปังปุ้งปังให้เร็วไวสินะ เฮียก็จัดให้ โอ้ย ขอบพระคุณเฮียหลายๆ ที่ ที่เฮ็ดให้ลูกน้องสองคนนี่มีอยู่มีกินมีใส่ เนาะค่ะ ขอบคุณมากๆรักและเทิดทูนเฮียมากๆก็ว่าไป โอ้ยเนาะก็อีหลีเนาะทุกคนค่ะ เจ๊พึ่งกับหัวหน้าจอยนะรักรักเฮียกับเจ๊มาก จริง เพราะเฮียกับเจ๊ไม่เคยทิ้งพวกเรา อืมเลี้ยงพวกเรามาตั้งแต่เรายังลืมตาอ้าปากไม่ได้เลยทุกคน โอ้มันเป็นอดีตที่ไม่อยากพูดเนาะ <laughs> ก็โอเคค่ะก็เจ๊พึ่งก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกความรู้สึกดีๆที่มีให้เจ๊พึ่งและหัวหน้าจรยแคสซิ่งนะจ๊ะ แล้วเจ๊พึ่งขอสัญญาเหมือนวันแรกที่เจ๊พึ่งเคยสัญญาว่าเจ๊พึ่งจะทำให้ดีที่สุด เนาะจะตามติดชีวิตหัวหน้าจรยให้ทุกคนได้เห็นจะพยายามไม่พลาดไม่ว่าช็อตใดๆเนาะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกความเอ่อความรู้ รู้สึก ทุกทุกคนที่ได้รู้จัก ที่มอบพลังมาให้เจ๊พึ่งเจ๊พึ่งได้รับเต็มๆและเจ๊พึ่งก็ขอมอบพลังนี้ไปให้ เอฟ ซี ของเจ๊พึ่งด้วยเช่นกัน เจ๊พึ่งขอจบคลิปเพียงแค่นี้หวังว่าทุกคนจะ มีความสุขกับการได้ชมคลิปนี้นะคะโอเคค่ะเจ๊พึ่งก็บ๊ายบายสวัสดีค่ะ